สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำ สำหรับวันนี้เปิดกุผีนานาชาติอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นั้นเราจะพาทุกท่านไปที่มาเลเซียอีกครั้ง เพื่อไปรู้จักพรายน้ำตนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮันตูไอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ วันนี้มาดูผีพรายน้ำของประเทศต่างๆกันบ้าง ในตำนานของชาวมาเลเซียบอกว่ามีผีชนิดหนึ่งเรียกว่าฮันตูไอ มันชอบแปลงร่างเป็นตอไม้หรือท่อนไม้ สาวสวย ฝูงปลา หรือสัตว์อื่นๆ เพื่อล่อมนุษย์ให้มาติดกับ เมื่อมนุษย์เข้ามาใกล้ มันจะดึงให้จมน้ำ หรือไม่ก็จับไปกินเลยนั่นเอง ชาวมาเลเซียเชื่อว่าฮันตูไอ คือวิญญาณเล่ร่อน ซึ่งพวกหมอผีจับมาเป็นทาสรับใช้ เมื่อใช้งานเสร็จก็จับวิญญาณใส่เรือ และปล่อยเรือให้ลอยไปกับกระแสน้ำ ว่ากันว่าฮันตูไอ พบได้ทุกที่ที่มีน้ำ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ทะเล ทะเลสาบ สระน้ำ โดยเฉพาะที่ที่มันเคยมีคนจมน้ำตายมาก่อนนั่นเอง หลังพระอาทิตย์ตกดิน หรือตอนใกล้ค่ำ ชาวบ้านจะหลีกเลี่ยงไม่ไปแถวท่าน้ำหรือริมตลิ่ง เพราะเชื่อว่าฮันตูไอซ่อนร่างอยู่ที่บริเวณนั้น คอยมองหาเหยื่อที่จะมาเป็นอาหารของมัน บางทีพวกชาวบ้านยังเหมาว่า การที่มีคนป่วยตายหลังจากมาเล่นน้ำ หรือการจมน้ำ เป็นฝีมือของฮันตูไอนั่นเอง บางคนเชื่อถึงขนาดว่า แค่พูดจาลบหลู่พวกมันก็อาจจะล้มป่วยจนตายได้นั่นเอง เพราะความน่ากลัวของอันตูไอ พวกชาวประมง หรือคนอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำและทะเล จึงจัดพิธีบูชาพรายน้ำอย่างฮันตูไอเป็นประจำ เพื่อขอพรให้พวกเขาจับปลาได้มากๆ และปลอดภัยเวลาอยู่ในแม่น้ำหรือท้องทะเลนั่นเองครับ เรียกได้ว่านอบน้อมไม่ก่อน ภูตผีจะได้เมตตาไม่เอาชีวิตนั่นเอง เรื่องราวก็จบลงไปแล้วนะครับ จากปีศาจพรายน้ำที่มาจากประเทศมาเลเซียที่มีชื่อว่าฮันตูไอนั่นเองครับ หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ